ช่อง 7 HD ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีค่ะ เมื่อต้องพาเด็กมาฉีดวัคซีนโควิด -19 สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ควรรู้มีอะไรบ้าง ไปพบคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้วยกันค่ะ วัคซีน COVID-19 ชนิดไหนที่เหมาะสำหรับเด็กคะ
สำหรับวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ที่แนะนำให้ใช้ในเด็กๆเป็นลำดับแรก คือวัคซีนชนิด mRNA ของไฟเซอร์นะคะ ซึ่งเป็นคำแนะนำโดยราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยค่ะ เนื่องจากมีข้อมูลเรื่องของประสิทธิภาพและความปลอดภัยสูงค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถป้องกันภาวะมิสซีได้สูงถึง 91% ด้วยนะคะ โดยแนะนำให้ฉีด 2 เข็มห่างกันอย่างน้อย 8 สัปดาห์ค่ะ เด็กอายุ 5-11 ปี แนะนำให้ฉีดชนิดฝาสีส้ม ขนาด 10 ไมโครกรัม และเด็กอายุ 12 ปีขึ้นไป แนะนำให้ฉีดฝาสีม่วง ขนาด 30 ไมโครกรัม เช่นเดียวกับที่ฉีดในผู้ใหญ่ค่ะสำหรับเด็กและวัยรุ่นอายุ 12 ปีขึ้นไป ที่ได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ครบแล้ว 2 เข็ม ปัจจุบันนี้เราแนะนำให้ฉีดเข็มกระตุ้น หากฉีดห่างมาแล้ว 4-6 เดือนนะคะ เพื่อที่จะได้มีภูมิคุ้มกันสูงพอในการปกป้องสายพันธุ์โอมิครอนค่ะ
ผลข้างเคียงที่สำคัญจากการฉีดวัคซีนโควิด -19 คืออะไรคะ
สำหรับผลข้างเคียงของวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ที่พบได้บ่อยนะคะ คืออาการปวดบริเวณที่ฉีด อาจมีไข้ ปวดศีรษะ อ่อนเพลีย คลื่นไส้อาเจียนได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่มีอาการไม่รุนแรง แล้วหายได้ภายใน 2-3 วันค่ะสำหรับผลข้างเคียงที่สำคัญ แต่พบได้ในอัตราที่น้อยมาก คือภาวะกล้ามเนื้อหัวใจ หรือเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบค่ะ ซึ่งมักจะพบภายใน 7 วันหลังจากฉีดวัคซีน และพบรายงานสูงขึ้นในวัยรุ่นชาย ภายหลังจากการฉีดวัคซีนเข็ม 2 ค่ะ
ขอคำแนะนำการดูแลเด็กหลังการฉีดวัคซีนโควิด -19 ด้วยค่ะ
หากเด็กๆมีไข้ ปวดศีรษะ ปวดตำแหน่งที่ฉีด ก็สามารถรับประทานยากลุ่มพาราเซตามอลได้ค่ะ ให้งดออกกำลังกาย หรือทำกิจกรรมอย่างหนัก ภายหลังจากการฉีดวัคซีนเป็นเวลา 1 สัปดาห์นะคะ เพราะเด็กๆอาจจะมีภาวะกล้ามเนื้อหรือเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ ได้แก่อาการเจ็บแน่นหน้าอก หายใจลำบากหรือหายใจไม่อิ่ม มีอาการใจสั่น หน้ามืดเป็นลม ถ้ามีอาการดังกล่าวเหล่านี้ แนะนำให้รีบมาพบแพทย์นะคะ
สร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กปลอดภัยจากโควิด -19 พาเด็กไปฉีดวัคซีนโควิด -19 กันนะคะ แล้วพบกันสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน